สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะวันนี้พี่โยก็ เพิ่งกลับมาจากช่วยงานญาตินะจ๊ะงานพ่อใหญ่นั่นแหละจ้ะ ก็เลิกงานกลับมาก็เลยแวะช่วยงานเขาเลยนะจ๊ะก็ช่วยหั่นผักหั่นอะไรทำแกงเลี้ยงแขกนะจ๊ะ นี่พี่โยก็ ช่วยเสร็จเรียบร้อยเลยนะจ๊ะก็แขกก็วางผ้าสวดอะไรแล้วก็รับประทานอาหารอะไรเสร็จเรียบร้อยก็กลับนะจ๊ะพี่โยก็เลยกลับมาก็เลย น้องแนนกับน้องปอนน่ะจะเข้าห่อผัดหมี่มาให้นะจ๊ะนี่ ก็ให้ มีแตงกวา มีอะไรมาด้วยนะจ๊ะนี่นะ แตงกวากระถั่วฟักยาวนะจ๊ะนี่ มาจ้ะเดี๋ยวมากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้า วันนี้พี่โยก็จะกินคนเดียวด้วยจ้ะเพราะว่า แม่ไปกรุงเทพยังไม่กลับมาด้วยจ้ะ ก็ยังว่าโทรไปบอกว่าพิธีการน่าจะเสร็จตอนประมาณ สี่ทุ่มนะจ๊ะก็จะกลับพอเสร็จพิธีการเสร็จก็จะกลับกันเลยนะจ๊ะ ก็จะพาเข้ากับเมารถบัสรถอะไรคันใหญ่เนี่ยจะไปให้กัน แต่ว่าคนก็ไม่เยอะนะจ๊ะเพราะว่าต้องอยู่ช่วยงานทางนี้ได้นะจ๊ะ มาจ้ะมากินข้าวกับพี่โยเด้อ โอ้ไม่ได้กินข้าวนะจ๊ะกินผัดหมี่ นี่ก็ลงอีกแหละ นะจ๊ะ ผัดหมี่ก็ยังร้อนๆอยู่เด้อจ้ะนี่ มาจ้ามากินข้าวด้วยกันเอ้ยมากินผัดหมี่ด้วยกันจ้ะโอ้พี่โยก็เพ้อแต่เรียกแต่อันนั้นนะจ๊ะ อืม เออเป็นสูตรผัดหมี่บ้านงานนะจ๊ะ อืม มาจ้า กินคนเดียวก็จะเงาๆหน่อยด้วยจ้ะเพราะว่า น้องแก้มก็ เหมือนเมื่อเย็นเห็นก็เลยถามน้องแนนว่าเอาไหนว่าน้องแก้มจะไปทะเลก็เลยเสียงว่า ย่าไม่ค่อยสบายด้วยจ้ะย่าเป็นไข้ก็เลยว่าจะจะได้ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ น้องแก้มก็เลยยังไม่ได้ไปด้วยจ้ะนี่ พี่โยอยู่คนเดียวจะกินง่ายๆด้วยจ้ะไม่ยุ่งยากอะไรด้วยจ้ะ มีผัดมี จานนึงก็อยู่ ได้แล้วจ้ะ ห่อหมกนะโจก็ เมื่อวานนี่ น้องเอาไปห้าสิบนะจ๊ะ พี่โยเอาไปยี่สิบก็น่าจะได้ประมาณเจ็ดสิบห่อนะจ๊ะ อันที่จริงตอนแรกพี่โยคิดว่าพี่โยจะเอาไป โรงพยาบาลหมดเลยนะจ๊ะเพราะว่า แต่ว่าพอดีน้องน่ะบอกว่ามีออเดอร์จากโรงงานดาก็เลยให้น้องไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยไว้วันหลังก็ได้นะจ๊ะ เอาไปยี่สิบห่อก็ไม่พอดอกจ้ะเพราะว่า คือพี่โยไม่ได้โพสต์ขายด้วยนะจ๊ะอันที่จริงในโรงพยาบาลนี่จะมีกลุ่ม เป็นกลุ่มที่ว่าตั้งขึ้นไว้สำหรับขายอาหารโดยตรงนะจ๊ะก็ ลายอาหารแต่ว่า ใครจะขายอะไรก็คือโพสต์ขายในนั้นได้เลยนะจ๊ะแล้วเขาก็จะสั่งเอาไปแต่ว่าพี่โยยังไม่โพสต์ขายเพราะว่า ของพี่โย คือเอาเหลือจากน้องไปนะจ๊ะมันเหลือน้อยเนาะก็เลยไม่อยากโพสต์ขายเพราะว่าเดี๋ยวเขาสั่งมาเราจะไม่มีของให้เขาก็เลยเอาแค่ถือไปว่าใครเห็นเราทักถามว่า ขายอะไรอะไรเงี้ยพี่โยบอกว่าขายห่อหมกนโจเขาก็พากันเอาคนละสองห่อสามห่อจ้ะบางคนก็ห้าห่อหกห่อเลยเด้อจ้ะ แป๊บเดียวก็หมดแล้วจ้ะ แม่ครัวทำกับข้าวก็จะเป็นน้องแนนกับน้องปอนนะจ๊ะน้องปอนที่ว่าเคยไปหาน้องโจด้วยกันนั่นแหละจ้ะ ก็จะเป็นแม่ครัวคู่กันประจำนั่นนะจ๊ะ ถ้าหาน้องปอนน้องปอนเนี่ยจะเป็นแม่ครัวหลักแล้วก็น้องแนนเนี่ยก็จะเป็นแม่ครัวที่ว่าคอยสำรองคอยช่วยนะจ๊ะพูดง่าย คอยเสริมให้อย่างเงี้ยจ้ะ เวลาเข้าหาไปเป็นแม่ครัวก็จะไปคู่กันอย่างเงี้ยจ้ะสองคนนะจ๊ะ ส่วนมากงาน เอ่อ ที่ว่าเป็นงานขาวดำแบบนี้นะจ๊ะที่บ้านพี่โยก็ส่วนมากก็มีผัดหมี่มี กระเพาะปลา มีราดหน้าอะไรประมาณเนี้ยจ้ะถ้าทำเลี้ยงตอนเย็นนะจ๊ะก็จะ มีเมนูแบบนี้แหละจ้ะที่ว่าไว้เลี้ยงแขกอะไรนะจ๊ะก็จะไม่ยุ่งยาก แต่ว่าถ้าเป็นกลางวันหรือว่าตอนเช้านี่ก็จะเป็นกับข้าวเด้อจ้ะ ถ้าเป็นตอนเย็นก็จะเป็นกระเพาะปลาเป็นราดหน้าอะไรประมาณนี้แหละจ้ะ ตอนแรกน้องแนนก็จะตักมาให้เยอะกว่านี้เลยจ้ะแต่ว่า พี่โยกลัวกินไม่หมดนะจ๊ะก็เลยบอกว่าไม่ต้องตักมาหลายเอาแค่พอกินก็พอเพราะว่า พี่โยก็ยังต้องกินยาอยู่นะจ๊ะก็เลย ให้น้องตักมาไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยจ้ะ อืม นั่งกินคนเดียวก็ไม่มีอะไรจะคุยกับ เอฟ ซี นะจ๊ะ ไม่รู้จะคุยอะไรนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องอะไรดีดา อืม ถือว่าพี่โยพี่โยกินเยอะนะจ๊ะเพราะว่า ผัดหมี่ก็ยังหลายด้วยจ้ะนี่นะ อืมหมดแล้วจ้า <laughs> คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้แล้วนะจ้าพี่โยก็ชวนมานั่งกินผัดหมี่เป็นเพื่อนพี่โยนี่แหละจ้ะ ไม่มี อะไรจะคุยกับ เอฟ ซี แบบว่า ถ้าอยู่กับแม่ก็ชวนกันคุยเรื่องนู่นเรื่องนี้ไปนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวก็ จักจะคุยอะไร พี่โยก็ไม่รู้จะเล่าอะไรนะจ๊ะก็ ชีวิตพี่โยก็เล่าเนี่ยแหละจะให้ฟังหมด ไปเรื่อยๆมีนึกขึ้นอะไรขึ้นมาได้พี่โยก็เล่าไปจ้ะ เวลานึกอะไรขึ้นไม่ออกก็ไม่รู้ <laughs> จะเล่าอะไรเหมือนกันนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะชีวิตการทำงานอะไรพี่โยก็เล่าให้ฟังเลยนะจ๊ะ ก็ เอฟ ซี ก็ได้เห็นได้ ดูบ้างเป็นบางส่วนนะจ๊ะที่ว่าอันไหนที่พอจะถ่ายให้ดูได้พี่โยก็ พยายามถ่ายดูแต่ว่าอันไหนที่ว่า ในที่ทำงานที่ถ่ายไม่ได้พี่โยก็ไม่อยากไปถ่ายนะจ๊ะเดี๋ยวจะ มีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นมันจะไม่ดีนะจ๊ะก็เลย ตัดปัญหาว่า ถ่ายได้ที่พ่อที่ถ่ายนะจ๊ะ นี่ก็ เดี๋ยวแม่โยเอ้ยไม่ใช่จ้ะแม่ลี่ก็จะกลับมาช่วงประมาณสัก สี่ทุ่มนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาถึงบ้านจักโมงจักยามนะจ๊ะแต่เดี๋ยวพี่โยก็ น่าจะดูทีวีรอแม่รอเปิดประตูอะไรให้แม่นะจ๊ะ คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่โยนะจ๊ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่โยมาโดยตลอดนะจ๊ะ ทาง เอฟ ซี ที่ว่าตั้งแต่เริ่มทำคลิปมาจนแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามพี่โยนะจ๊ะพี่โยขอขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า